วิดีโอครับ เฮียทำหน้าไม่เมาดิ
โอ้
เมา
เมา คนนี้ไม่เมา คนไม่เมาอยู่เนี่ย คนนี้เมาที่สุดครับ ไม่รู้สึกอะไรเลย
เมามาก เมามากมาก
ไปกันทีปะ ไปกันทีปะ
ฮะ ใคร
เนี่ย
ไม่รู้
ไม่อ่ะ ไม่รู้
เราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล
แคลอรี่เหรอ
ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้นข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยบนฟ้า
ดูเฮียได้ที่ดีนะวันนี้
ลอยเป็นอะไร
เฮียค่อยๆดื่มนะครับ
แล้วบอกจะซื้อให้สักเครื่องเลย